เดลต้าเนี่ยถือว่าการพักฐานรอบนี้ค่อนข้างที่จะลงลึกเมื่อเทียบกับค่าในอดีต ลงมารอบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรง อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเดลต้าเลยนะถ้าคุณต่ำกว่า 63 บาทในรอบนี้ น่าจะต้องมีอะไรที่ ไม่มีใครไม่รู้ว่า CPALL ไม่ใช่หุ้นดี ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมไหม <laughs> ก็ราคาของ CPALL เนี่ยถ้าจะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาในระยะสั้นได้นะต้องขึ้นมาสูงเกิน CPALL ตอนนี้เป็นหุ้นที่ใช่ ราคาก็ลงมาใช่ แต่ AOT ราคาณวันนี้ต่ำกว่าโควิดแล้ว โมเมนตัมจะเริ่มฟื้นกลับมาก็นู่นครับต้องเกิน 65 บาทขึ้นไปนะครับแต่มันคงไม่ง่ายในครั้งเดียว ว่าเดย์เนี่ยยังอีกไกลครับกว่าจะเปลี่ยนรูปทรงของราคาของเขาได้
ก่อนหน้านี้แล้วก็เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ก็อาจจะได้พูดถึงไปแล้วก็คือเรื่องของ Delta นะคะรวมถึง AOT CPALL หลายๆตัวที่มีประเด็นนะคะก็เลยอยากจะรบกวนถามในมุมมองของอาจารย์ในแง่ของฝั่งของสัญญาณเทคนิคว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคครับ ทีละตัวเลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ <laughs> ที่บ้านจอเยอะ
ได้ค่ะ
<laughs> มองไม่เห็นอะไรนะทีละอันนะฮะ เริ่มจากตัวไหนก่อนดีเดลต้าเนาะ
เดลต้าค่ะ
เดลต้านะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตลบ คืออย่างนี้ฮะต้องบอกก่อนว่าเดลต้าเนี่ยถือว่าการพักฐานรอบนี้ค่อนข้างที่จะลงลึกนะครับเมื่อเทียบกับค่าในอดีตแล้วกันผมไปเช็ครอบของการพักฐานของเดลต้าแต่ละครั้งที่เขาดีดตัวขึ้นมาครับ ส่วนมากก็จะพักฐานไม่เกิน2ใน3นะครับของแต่ละรอบนะครับนะ2ใน3เนี่ยเขาก็จะฟื้นได้สำเร็จนะครับมีรอบนี้แหละนะครับที่เดลต้านะครับมีการพักฐานนะครับเกินนะครับเกิน2ใน3แล้วมาเยอะด้วยนะครับแล้วเป็นวันที่ gap down วันนั้นแหละวันที่กระชากลงมาเนี่ยนะครับถือว่าการ ลงมารอบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับนะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเดลต้าไหมนะครับต้องถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเขาไม่เคยพักฐานแรงขนาดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพักฐานลงมาเขาก็จะถูกแรงซื้อกลับตลอด มีรอบนี้ครั้งแรกที่เขาพักฐานได้ค่อนข้างที่จะแรงที่สุดในบรรดาทุกรอบที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับเดลต้าเนี่ยมันมี ฐานสำคัญนะครับหรือว่าต้นรอบของ cycle เวลาเรามองราคาเนี่ยเราต้องหาต้นรอบของ cycle แต่ละ cycle ให้เจอก่อนนะครับแล้วก็ราคาต้องทำ cycle ยกต่อสูง cycle ไปเรื่อยนะครับนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ จุดเชื่อมต่อของ cycle ของเขาที่แล้วเนี่ยราคาของตัวเดลต้าอยู่63 บาทนะครับนะ ก็โซนนี้จะเป็นโซนรับถัดไปของเขานะไม่ได้หมายความว่าจะลงมาแต่หมายความว่าโซนนี้เป็นรับแข็งๆของเขาแล้วก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเดลต้าเลยนะถ้าคุณต่ำกว่า63 บาทในรอบนี้น่าจะต้องมีอะไรที่ ข้างในที่ลึกๆหรือความ สิ่งที่เขาจะต้องเผชิญหรือพบเจอแต่อย่างเราก็ต้องรู้ว่าเดลต้าโดนเรื่องของไอ้ global tax ด้วยใช่ไหมครับ โดนด้วยนะครับนะเป็นไปได้เขาอาจจะคาดการณ์แล้วว่ากำไรอาจจะถอยลงมากว่านี้อีกนะครับนะงั้นก็เสน่ห์ของเดลต้าก็ถ้าต่ำกว่า63 บาทเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติถามผมว่าดีไหมผมว่าดี ดีคืออยู่ในภาวะคือไม่ได้มีผลกับอินเด็กซ์มากแล้วก็ต่อไปก็เหวี่ยงอยู่แค่ในกรอบของเขาเนี่ยผมว่า ก็จะดีมากๆนะครับงั้นก็แนวรับสำคัญประมาณสัก63 บาทสำหรับเดลต้านะครับถัดไปฮะไปดูหุ้น CPALL นะครับนะ CPALL นี่ก็ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะไม่มีใครไม่รู้ว่า CPALL ไม่ใช่หุ้นดีนะครับนะเฉพาะหุ้นนะ <laughs> เฉพาะคุณภาพหุ้นนะส่วนเรื่องอื่นค่อยไปว่ากันนะครับนะ ตัวราคาของ CPALL เนี่ย ทำโลต่ำลงมานะครับนะถือว่าหลุดโลที่ แข็งแรงประมาณสัก50 บาท 2 สลึงเนี่ย จุดนี้ทำให้รูปทรงของตัว CPALL เนี่ยเสียทรงไปนะครับแล้วก็ราคาของ CPALL เนี่ยถ้าจะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาในระยะสั้นได้นะต้องขึ้นมาสูงเกิน57 บาท 2 สลึงก่อนนะครับนะแนวโซน previous high เดิมที่เคยทำเอาไว้ตรงเนี้ยนะครับนะก็ประมาณสัก57 บาท 2 สลึงเนี่ยจะเป็นจุดพลิกหรือจุดกลับตัวของ CPALL ได้นะครับนะก็คือใน time frame day ก็มีโอกาสจะพักฐานจบนั่นเองนะครับนะที่5นี่ครับ57 บาทนะโทษทีนะครับ57 บาท 2 สลึงนะ ตรงนี้นะครับนะ แต่ถ้าใครดูเรื่องของ fundamental เรื่องของอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องตัวเลขนี้เพราะว่าราคาที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนี้มันเข้าสู่ fundamental ที่น่าจับตานะครับเวลาดู fundamental ก็อาจจะใช้ ตัว efin ก็ได้นะ efin เขาก็จะมีโปรแกรมที่ดูนะครับfundamental ได้อย่างเร็วๆนะฮะผมลองเช็ค CPALL นะครับอย่าง CPALL เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันใหม่ของ efin นะฮะเขาก็จะมีตัวนี้โผล่มาให้ฮะ ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมไหม <laughs> ขายของให้ซะหน่อยนะฮะก็พูดง่ายๆคือก็ ตัวหุ้น CPALL เนี่ยเป็นหุ้นถูกตัวแสดง fundamental ดีอันนี้ชัดเจนนะครับนะ ถูกเวลาไหมอาจจะไม่ถูกเวลานะครับแปลว่า ยังไม่ต้องรีบร้อน ราคามันลงอยู่จะไม่ต้องรีบร้อนราคาเหมาะสมไหมใช่ valuation นี่ได้แล้วงั้นถ้าเราดูเรื่องของ valuation แปลว่าถ้าคุณเป็น VI คุณดูเรื่อง valuation ตอนนี้เข้าสู่ราคาเหมาะสมแล้วแปลว่า คุณซื้อสะสมได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักเทคนิคคุณต้องดูเรื่องของเวลาด้วยเวลานี้ CPALL เป็นขาลงอยู่ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรนี่คือนักเทคนิค นะครับแต่เวลาเราลงทุนแล้วก็เนี่ยถูกตัวเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับนะถูกตัวแปลว่าหุ้นตัวนี้คุณภาพ fundamental ดีนะครับนะราคาเหมาะสมไหมก็คือ fair value นะ แล้วก็ถูกเวลาคือ technical ดีด้วยนะครับงั้น CPALL ตอนนี้เป็นหุ้นที่ใช่ ราคาก็ลงมาใช่แต่ยังไม่จังหวะเข้าซื้อ นี่คือเวลาอ่านค่าของตัวนี้นะครับนะก็จะง่ายด้วยเวลาดูนะครับนะเขาก็ตีความมาให้หมดแล้วว่าเขาก็มีบอกนะครับว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรในการประเมินเรื่องของการถูกตัวเขาจะบอกเลยนะดูปัจจัยอะไรบ้างนะครับนะนี่ก็จะเป็น ตัววิธีการที่ผมใช้ดูนะครับแบบเร็วๆอันนี้ CPALL จบไปนะอยากดูเดลต้าไหมถูกตัวหรือเปล่า
<chuckles> ค่ะดูด้วยค่ะ <chuckles>
แล้วก็ไหนอาจารย์ไหนก็อาจารย์เปิดหน้าจอเนี่ยเอาเดลต้าสักหน่อยดิเดลต้าเป็นหุ้นถูกตัวนะฮะเป็นหุ้นถูกตัวแสดงว่า fundamental ดีที่ผ่านมากำไรเขาก็ดีอันนี้ทุกคนต้องยอมรับนะเดลต้ากำไรดีมากนะเพิ่งมา drop ในมานี้แหละ แต่ถูกเวลาไหมไม่ใช่ราคาเหมาะสมก็ยังไม่ใช่แสดงว่าเดลต้าเนี่ยลงมาขนาดนี้ยังแพงอยู่ โอ้โหนี่เห็นไหมนี่นะ แสดงว่าเดลต้าเนี่ยถูกตัวจริง fundamental ดีจริงแต่ราคาเนี่ยแพงเพราะว่าทุกคนรู้ว่า PE มันแพงมาก นะครับนะอันนี้ตัวเดลต้าเนาะ ถัดไปนะครับเราไปดูหุ้นตัวที่3เมื่อกี้ AOT ใช่ไหม
ค่ะ
AOT ก็นะครับทุกคนรู้กันดีนะเรื่องของ King Power เนาะAOT ราคานะวันนี้ตรงกับราคาณวันโควิดเลยนะทุกท่านนะครับถือว่า ไม่ได้เห็น แบบนี้มาตั้งแต่โควิดแล้วนะทุกคนนะ เหมือนกันครับนะครับเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับถ้าเราดูด้วยประเมินด้วยสายตาเนี่ยนะครับนะอันดับแรกก่อนนะเราดู previous high ก่อนนะครับนะโมเมนตัมจะเริ่มฟื้นกลับมาก็นู่นครับต้องเกิน65บาทขึ้นไปนะครับแต่มันคงไม่ง่ายในครั้งเดียวมันจะค่อย zigzag up ขึ้นไปเพราะว่า previous high มันสูงเนาะอันนี้คือระดับของ day นะแต่ถ้าเป็น60นาทีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า day เนี่ยยังอีกไกลครับกว่าจะเปลี่ยนรูปทรงของราคาของเขาได้ นะครับนะคราวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในฝั่งของทาง eFin เนี่ยนะครับนะถ้าเราดูแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราปรับเป็น AOT เนี่ย ทุกท่านลองสังเกตไหมวันที่โดนทุบลงมาแรงๆใครซื้อฝรั่งซื้อเห็นไหม กองทุนไทยขายนะฮะคนไทยขายหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่ากองทุนไทยขายเนี่ยแต่ว่าฝรั่งเขาซื้อฮะ งั้นก็ถือว่าเป็นการให้ของกับ ฝรั่งไปซะอย่างนั้นนะครับนะอันนี้มาดูใน time frame week กันหน่อยเผื่อทุกคนเห็นภาพว่า AOT นะครับนะ กำไรเขาดีมาตลอดนะครับนะ earning per share ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็มามีปัญหาเรื่องที่คนประเมินว่าจะมี King Power อาจจะ drop ลงแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันก็ ไม่ใช่ประเด็นอะไรที่มีนัยยะอะไรนะสุดท้ายเดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะครับนะ เพราะนี่นะครับขออนุญาตดู time frame month ดีกว่านะครับไปดูช่วงโควิด ครับทุกท่านเห็นภาพตอนช่วงโควิดไหมครับนี่นะครับช่วงโควิดเนาะ ช่วงโควิดเนี่ยราคาตรงเนี้ยราคาณวันนี้ต่ำกว่าโควิดแล้วนะครับนะในเชิงเทคนิคตรงนี้เราสามารถหาราคา ในเชิงแนวรับถัดไปได้ไม่ได้ประเมินว่าเราต้องไปซื้อนะแต่ว่าเทคนิคเนี่ยมันประเมินได้ว่าอ๋อถ้าเกิดมันทำรูปแบบทำโลต่ำลงเนี่ยเราสามารถจะประเมินได้ว่าเอ๊ะถัดไปอยู่ตรงไหนถัดไปก็ไม่ได้ไกลมากครับประมาณสัก40 บาทกลมๆโดยประมาณนะครับนะคราวนี้มาดู eFin กันหน่อยซิว่า eFin เนี่ยเขาประเมิน AOT ยังไงบ้างเขาบอก AOT เป็นหุ้นถูกตัวนะ แต่ถูกเวลาไม่ใช่แสดงว่าราคาเป็นขาลงอยู่ยังไม่ต้องรีบร้อน ราคาเหมาะสมไหมไม่ใช่นะ แสดงว่า AOT เนี่ยโอ้โหที่ผ่านมาเขาอาจจะมองว่า PE มันไม่ได้ถูกหรือว่าเขามองว่าราคาณตรงนี้เป็นราคาที่แพงอยู่นะครับนะ นะก็ต้องไปดูเพราะ PE มันประมาณ30เท่านะครับตรงนี้นะ30เท่านะครับนะก็อยู่ในเลนส์ที่เรียกว่ากลางๆเอียงไปทางแพงใช้ว่าคำว่ากลางๆเอียงไปทางแพงนะครับนะ ถ้าเอียงไปทางถูกก็ต้อง20ต่ำลงมาตรงนี้นะครับนะก็อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะประเมินว่าราคาอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมอะไรเท่าไหร่นะ นี่คือในโปรแกรมมันประเมินนะ แต่โดยเราก็แค่ฟังแล้วก็โอเคแล้วลองคิดในมุมของเรานะครับนะเพราะเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็มีสูตรว่าไอ้เขาเหมาะสมเขาประเมินจากเรื่องเงื่อนไขอะไรบ้างเราก็ต้องเข้าไปดู ประมาณนี้นะครับแต่เป็นหุ้นถูกตัวนะครับประมาณนั้น